ก็เลยมาแล้วไงครับมันก็เข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วไงครับมันเลยหลักหมุดเข้ามาแล้วแล้วรัฐบาลเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็ปล่อยเขาได้อย่างไรไหนบอกว่าไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวไงเสียมาหลายสิบปีแล้วผมพูดมานานแล้วแล้วก็ผมยืนยันด้วยการที่ผมยอมไปติดคุกเขมรไงผมยอมที่จะเอาทุกอย่างเสรีภาพอิสระเสรีภาพของผมเนี่ยไปยืนยันไงก็มันเป็นแผ่นดินไทยไอ้รัฐบาลไทยกองทัพไทยมันก็ยอมให้ผมเนี่ยนะถูกเขาจับไปดูสิมันกลัวความผิดไงครับที่มันยอมให้เขมรเอาผมไปขังคุกผมกับคุณลาตรีเพราะมันก็คิดว่าเดี๋ยวผมกับคุณลาตรีก็ต้องไปตายในคุกถ้าหลักเขตเนี่ยมันอยู่เนี่ยเราก็สามารถเดินไปจนสุดหลักเขตถูกไหมเพราะเราเดินอยู่ในแผ่นดินไทยแต่นี่เรายังเดินอยู่ในแผ่นดินไทยยังไม่ถึงหลักเขตสี่สิบหกเลยแล้วมันเอาสิทธิ์อะไรมาจับเราหลักเขตเนี่ยมันคือจุดที่มันแบ่งระหว่างประเทศทั้งสองมันก็จะแบ่งระหว่างไทยกับเขมรในเมื่อเราเดินจากฝั่งไทยลงจากถนนสีเพนยังเดินไปไม่ถึงหลักเขตสี่สิบหกมันเอาสิทธิ์อะไรมาจับเราแล้วทางการไทยเนี่ยนะครับถอยออกมาเพราะรัฐบาลสั่งให้ถอยออกมาพอถอยออกมาปั๊บเขมรมันก็เอาประชาชนเข้ามาอยู่แล้วมันก็เปลี่ยนชื่อบ้านหนองจานเป็นเป็นชื่อโจกเจียหรือโชคชัย